สวัสดีทุกคนนะครับกลับมาพบกับช่วงไซ้ซอกคอนะครับ ก็ หลังจากที่เราเจอกันคลิป ที่แล้วที่ผมอยู่บนเตียงนะฮะตอนนี้ผมก็มานั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ของผมในสภาพ เหงื่อโทรมกายนะฮะเพราะผมเพิ่งออกกำลังกายเสร็จ และผมก็กำลังจะวอร์มเสียงต่อนะฮะ ขั้นตอนต่อไปในการวอร์มเสียงเขาเรียกว่า bubble นะฮะก็คือการทำปากแบบ
Press in.
แบบนี้นะฮะจริงๆแล้วมันก็ ถ้าใครไม่รู้จักว่าการวอร์มเสียงมันใช้วิธีนี้เนี่ย ก็อาจจะคิดว่า ปัญญาอ่อนหรือเปล่า <laughs> แต่จริงๆแล้วก็วอร์มกันแบบนี้ทั้งนั้นนะฮะจะเด็กจะแก่ หรือจะรุ่นใหญ่รุ่นเล็กนะฮะก็ใช้วิธีนี้กันทั้งนั้น วันนี้ผมวอร์มเสียงเพราะว่าผมต้องไป run through ทวิภพ The Musical นะฮะก็ คงต้อง bubble แล้วก็อีกหลายแบบฝึกหัดที่ต้องวอร์มกันอยู่ ซีดีที่ได้ยินนี้นะครับเป็นซีดีของครูโรจน์นะครับอาจารย์สอนร้องเพลงของผมคนแรกเลยนะครับ ก็ วอร์มมันต่อ ใครอยากดูก็ดูกันไปครับ
Living press down. แป๊บหนึ่งนะครับ
และนี่ก็คือการวอร์มเสียงแบบ bubble นะฮะที่ดูแล้วอาจจะเหมือนเด็กปัญญาอ่อนไปบ้างแต่ว่า ได้เห็นผล ฉับไวทันตาเห็น เดี๋ยวเจอกับผมในช่วงต่อไปแล้วกัน ผมคงต้องวอร์มอีกสักพักอาบน้ำแล้วเดินทางไปรัชดาลัยเดี๋ยวเรามาคุยต่อ กันบนรถในช่วงไซ้ซอกคอกับ Dome Pakorn Lam ออนไลน์ไปก่อนครับ